แถลงการณ์ชลบุรีวอนแฟนบอลอย่าหลงเชื่อข่าวลือ ACL เดือด เมื่อโอนิกิปะทะชนาธิป เกมนี้มันแน่นอน ติดตามได้ในตี๋ปั้นเพจครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมจากประเด็นข่าวการกลับมาคุมทีมของโค้ชเตี้ยกับชลบุรี เนื่องจากผลงานของเทกุซังไม่เป็นไปตามเป้า ในเนื้อข่าวมีประเด็นพาดพิงถึงนักเตะไทยไม่พอใจการฝึกซ้อมที่เข้มงวด และอ้างอิงที่มาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ในทีมชลบุรี เอฟ ซี นั้น ข่าวที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหายต่อทุกฝ่าย ทั้งสโมสร นักเตะชลบุรี เอฟ ซี โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ และไม่ให้ความเคารพต่อโค้ชทีมงานชาวญี่ปุ่นของมาโกโตะเทกุระโมริเป็นอย่างมาก รวมถึงกระทบต่อความสัมพันธ์ และสร้างความไม่พอใจต่อผู้สนับสนุนทีม และพันธมิตรสโมสร ที่มีบุคลากรเป็นชาวญี่ปุ่น ที่มีความสัมพันธ์อันดีมาโดยตลอด และที่สำคัญคือสร้างความสับสนและความไม่พอใจให้กับแฟนบอลชลบุรี โดยผมศศิษย์สิงโตทอง ผู้จัดการทีมได้มอบหมายจากคุณวิทยาคุณปลื้ม ประธานสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ให้เป็นตัวแทนของทีมในการแถลงชี้แจงข้อเท็จจริง ดังนี้ ประเด็นการกลับมาคุมทีมของโค้ชเตี้ยกับชลบุรีเนื่องจากผลงานเทกุซัง ไม่เป็นไปตามเป้า ประเด็นดังกล่าวไม่เป็นความจริง และนั่นไม่ใช่วิถีการทำงานของชลบุรี เอฟ ซี เราเซ็นสัญญาระยะยาวกับเทกุซัง เป้าหมายในการทำทีมไม่สามารถประเมินว่าไม่เป็นไปตามเป้า จากผลการแข่งขันเพียงแค่ หก นัด นอกเหนือจากผลการแข่งขัน ยังมีการพิจารณาปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่น การฝึกซ้อม การพัฒนาเยาวชน ระเบียบวินัย วัฒนวัฒนธรรมสากลที่เราคาดหวังให้เกิดขึ้นภายในทีม เป็นต้น ประเด็นนักเตะไทยไม่พอใจการฝึกซ้อมที่เข้มงวด ประเด็นดังกล่าวไม่เป็นความจริงเช่นกัน โดยหากมีนักเตะหรือบุคลากรที่ไม่พอใจการฝึกซ้อมที่เข้มงวด จนถึงขั้นมีการออกไปให้ข่าวกับภายนอก หรือตั้งใจลงเล่น ฝึกซ้อมเพื่อทีมอย่างไม่เต็มที่ ทางสโมสรจะพิจารณาให้พ้นจากการเป็นสมาชิกของทีมทันที เนื่องจากมีทัศนคติการทำงานที่ไม่เหมาะสมกับการทำงานในสโมสรฟุตบอลอาชีพ เราเชื่อมั่นในการทำงานหนัก ฝึกซ้อมเข้มข้น ซึ่งเป็นวิถีที่นักฟุตบอลและสโมสรฟุตบอลอาชีพทั่วโลกให้ความสำคัญ และสโมสร รับรู้ในประเด็นนี้เป็นอย่างดี จากความผิดพลาดที่รวมทีม ถึงตัวผมเองในฐานะผู้จัดการทีมเคยหย่อนยาน ไม่ให้ความสำคัญในเรื่องระเบียบวินัย จนส่งผลเสียตามมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเราน้อมรับในความผิดที่เคยเกิดขึ้น และตั้งใจจริงในการปรับปรุงแก้ไข เพื่อวางมาตรฐานใหม่ภายในสโมสรอย่างจริงจัง ประเด็นอ้างอิงที่มาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ในทีมชลบุรี เอฟ ซี แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ต้องสามารถปรากฏชื่อในเนื้อข่าวที่ให้เพื่อยืนยันความถูกต้องเนื้อข่าวและรับผิดชอบต่อการให้ข่าวได้ ข่าวที่ไม่มีการลงชื่อแหล่งข่าว สื่อที่ลงเนื้อข่าวประเภทนี้ต้องมั่นใจว่าสามารถรับผิดชอบ ต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งสโมสรชลบุรี เอฟ ซี พร้อมดำเนินการทางกฎหมายสูงสุด หากพบเป็นข่าวเท็จ หรือสื่อที่ตั้งใจบิดเบือน โจมตีทำให้ทีมและผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับความเสียหาย ทางผมและสโมสรขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชน และอินฟลูเอนเซอร์ฟุตบอลไทยทุกๆท่านที่เลือกสอบถามกับทีมเข้ามาก่อนโดยตรงในประเด็นที่เกิดขึ้น โดยไม่ทำการลงข่าวตามกระแส หรือเพื่อหวังยอดผู้ติดตามในโซเชียล สำหรับข่าวสารจากชลบุรี สามารถติดต่อผมผู้จัดการทีมและพี่จี จีรศักดิ์ โจมทอง ผู้อำนวยการสื่อได้โดยตรง ซึ่งสื่อหลักที่น่าเชื่อถือในวงการฟุตบอลไทยทราบเป็นอย่างดี ขอบคุณครับ ศาสิทธิ์สิงโตทองผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี นี่ก็คือแถลงการของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี นะครับ ด้านความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ กลุ่ม ไอ นัดที่สาม ระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ด ตัวแทนจากประเทศไทย พบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ ทีมจากประเทศญี่ปุ่น โดยทัพเดอะแรบบิท มีโค้ชง้วน สุรชัยจตุรพัฒนพงษ์และชนาธิปสรงกระสินธ์ นักเตะของทีม ขณะที่ทีมฝั่งทีมเยือน มีโทรุโอนิกิกุนซือใหญ่พร้อมด้วยไดยะโทโนะ นักเตะของทีมเข้าร่วมงานแถลงข่าว โดยโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒนพงษ์กล่าวถึงความพร้อมของทัพเดอะแรบบิทว่า เราเพิ่งจบเกมกับตราดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แน่นอนว่านักเตะของเรามีความเหนื่อยล้าและยังต้องเช็คอาการบาดเจ็บของผู้เล่นบางคน ดังนั้นเราต้องหาทีมที่พร้อมที่สุดสำหรับเกมกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ เรายังมีอีกหนึ่งวันเพื่อเช็คความพร้อมในเกมวันพรุ่งนี้ คาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นทีมที่แข็งแกร่งแม้ว่าพวกเขาจะเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ค่อยดี แต่ตอนนี้ผลงานของพวกเขายอดเยี่ยมมาก โดยเฉพาะในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ที่เก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดที่ผ่านมา และผลงานในลีกก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ในเกมล่าสุด ดังนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุด เพื่อผลงานการแข่งขันที่ดีในเกมนี้ ด้านเจชนาธิปกล่าวถึงการเจอกับทีมเก่าอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ว่าเป็นสิ่งที่น่าดีใจที่ได้เจอทีมเก่า ได้เจอโค้ช เจอนักเตะ เจอทีมงานสตาฟทุกคน ผมเองเป็นคนเดียวที่น่าจะรู้ภายในทีมของเขามากที่สุด ดังนั้นผมจึงต้องการที่จะทำให้ดีที่สุดในเกมในวันพรุ่งนี้ ส่วนตัวผมเองและทีมก็มีความพร้อม คาวาซากิเป็นทีมที่มีรากฐานที่มั่นคง แม้ว่าผมจะย้ายออกมา แต่ทีมยังคงมีความแข็งแกร่งไม่ต่างจากเดิม พวกเขาเป็นทีมที่มีวินัย มีเลือดนักสู้ มันเป็นสิ่งที่ดีที่ บี จี ได้เจอทีมแบบนี้ มันคือความท้าทาย คือความภาคภูมิใจ ดังนั้นเราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ดึงศักยภาพของเราออกมา เพื่อพิสูจน์มาตรฐานของเราว่าดีแค่ไหนในเกมนี้ และรู้สึกดีใจที่ได้เจอโอนิกิ เฮดโค้ชของฟรอนตาเล่อีกครั้ง เขาเป็นโค้ชที่ละเอียดที่สุดที่ผมเคยร่วมงานมา มีความละเอียดในการทำงาน แต่ผมก็ต้องการที่จะเอาชนะเขาให้ได้ ขณะที่โทรุโอนิกิกุนซือใหญ่ของคาวาซากิฟรอนตาเล่กล่าวถึงการเจอกับ บี จี ปทุมว่า บี จี ปทุมเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้ เพราะนอกจากเจชนาธิปแล้วพวกเขายังมีนักเตะต่างชาติที่อันตราย โดยเฉพาะเกมแดนกลาง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของพวกเขา และมีนักเตะที่มีคุณภาพหลายคน ดังนั้นเราเองก็ต้องปรับแท็กติกในการเจอกับ บี จี เราเคยมาที่นี่เมื่อปีก่อน และได้เห็นการต้อนรับ และความน่ารักของแฟนบอลชาวไทย ที่เมืองไทย มีสนามแข่งขันที่ดีและมีแฟนบอลที่มี passion กับเกม เราอยากโชว์สไตล์ของเรา อยากจะโชว์ฟุตบอลที่สวยงามให้ทุกคนเห็น ส่วนไดยะโทโนะนักเตะของคาวาซากิฟรอนตาเล่กล่าวถึงการเจอกับ บี จี ปทุมว่า แน่นอนว่าเราจะไม่ประมาทในเกมนี้ เพราะเราต้องการชัยชนะในทุกเกมที่ลงสนาม ส่วนการเจอกับชนาธิปอีกครั้ง ซึ่งผมเคยเล่นร่วมกับเขามาก่อน จึงรู้ว่าเขามีจุดเด่นอย่างไร เราเองก็ต้องเล่นในสไตล์ของเรา แม้จะต้องปรับตัวบ้างที่สำคัญ เราต้องคุมเกมของเรา และไม่ให้ บี จี ทำเกมรุกได้ ซึ่งผมหวังว่าทุกอย่างจะเข้าข้างเราในวันพรุ่งนี้สำหรับเกมคู่นี้นะครับ จะแข่งกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เวลาหนึ่งทุ่มที่สนาม บี จี ปทุมสเตเดียม แฟนบอลช่วยเอาใจช่วย บี จี ปทุมของเราให้ได้รับชัยชนะด้วยครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ